โอ้โห
โอ้ย
เก็บอาการดีเหลือเกินครับเพ็ญโสภาอ้าวโอ้ย
อ้าวกระเด็นเลยครับชักจะไม่เต็มวงแล้วนี่ครับแพทริก เหลือเกินว่าคุณพ่อของแพทริกก็ชมอยู่ต่างประเทศนะครับ โอ้โหเพียรโสภาก็ไม่ธรรมดานะครับดูแล้วเอาละครับเดินเบียดใกล้ๆแล้วครับแพทริกธีรพงศ์โอ้ยกวาดสวยครับลูกนี้ อืมหัน
สับล่างก่อนครับ
หันขาคืนเลยครับจิ้มลำตัว
เป็นมวยประเภทต่อยได้เรื่อยๆครับแพทริกครับ
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยกัดผมสีทองแต่ว่าโหดเหลือเกินครับ
โอ้โห
โอ้ยซ้ายอย่าห้อยนะครับเพียรโสภา ไอ้ยามี back kick ด้วยครับ เดี๋ยวดูระบบหายใจครับเป็นยังไงครับแพทริกโอ้ยมาแล้วครับแข้งของแพทริก
โอ้เตะได้แข้งครับเตะเสียงดังฟังชัดเลยครับแพทริก้
โอ ย
แพทริกเดินสืบเข้าไปโอ้โหแข้งขวาครับ ยังติดบัง
อ่า อ่าครับหลอกจิ้มซ้ายแล้ววางขวาครับเพียรโสภา เดินเร็วแล้วครับเดินเร็วแล้ว
แต่มีหมัดจิ้มลำตัวเหมือนกันครับเพียรโสภา ออกแข้งสู้เลยครับไม่ยอมให้แพทริกทำฝ่ายเดียว แต่แพทริกนี้ก็มาครบเครื่องเลยครับ โอ้แข้งซ้ายเขาดีดเร็วเหลือเกินครับ เตะสูงด้วย
นั่นแหละครับอย่างที่เรียนไว้ครับ ถ้ามือห้อยมือตกทั้งคู่มีโอกาสโดนครับ นี่ครับแพทริกยัดลำตัวครับเตะอัดเนื้อๆเลยครับ อืมเฉยๆครับแพทริกเกร็งท่อนแขนรอแล้วสวนขวาครับ โอ้ยก้าวแล้วเสียบครับ
โอ้โห โอ้โหดูครับไม่มีใครยอมใครเลยครับวงใน
อ่าครับสนุกอีกคู่หนึ่งครับ
แหมสับขาครับ
โอ้ยแต่ว่า เจอเสียบซ้ายเสียบขวาทำท่าจะตัวแข็งแล้วครับอ่าครับเริ่มกระชากได้แล้วครับแพทริก
แหมเก็บอาการดีเหลือเกินครับเพ็ญโสภาอ้าวโอ้ย
อ้าวกระเด็นเลยครับทีมงานชอรัตนชัยยิมนะครับ อ่าบิดไปด้วยกระตุกไปด้วยครับ
โอ้โหดูครับเข่าของแพทริกนี้แหลมๆครับ
ผมชักจะไม่เต็มวงแล้วนี่ครับแพทริก
โอ้โหดูครับแกช็อตไปดื้อๆเลยครับเพียรโสภา
ก็อย่างว่าครับเจอเยอะเหลือเกินครับยกสองยก
โอ้โหแต่ดูครับดูวงใน ขวามากระซวกซะ ดูเข่าแพทริกครับ
โอ้โหตีแต่ละดอกครับ
เริ่มจะนิ่งแล้วครับเพียรโสภา เร่งแล้วครับแพทริก
แม่เร่งแล้วเร่งเลยครับแพทริกอาครับ อยากจะเช็คบินหรือเปล่าครับโอ้เพียรโสภาทำท่าจะนิ่งแล้วครับ แม่พอเตะเข้าห้องเครื่องนี้ยกมือ
The winner goes to Red Corner. เหลือเวทีไป หก เดือนครับ แต่วันนี้มาแบบสุดยอด มวยไทยซุปเปอร์แชมป์